Meki Mekino.
สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน FF7EC นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่อง Crash Battle Root Elena แล้วก็ Reno เนาะ แบบ co-op นะ เพราะว่าแบบโซโล่ยังไม่ได้ลองเล่นเลยเดี๋ยวโซโล่เดี๋ยวลองได้รอได้ชุดแบเลตก่อนอ่ะ โอเค แต่ว่า co-op ก็คือ co-op นะ คือให้เป็นแนวทางไว้อย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน fight นี้ แล้วก็คุณอาจจะต้องไปหาเพื่อนหรือหาคนมาช่วยแบก ซึ่งเอาจริงๆ ในกลุ่มไลน์ของกลุ่มเราอะกลุ่มเรากลุ่ม EC ของเราอะ มีกลุ่มไลน์อยู่นี่เข้าตรงนี้เนาะ แล้วก็มีคนที่สามารถช่วยแบกได้อยู่บ้างนะ คืออย่างน้อยคนแบก damage ก็มีแน่ๆ แล้วคนแบก sup ก็มีแน่ๆ ผมอาจจะไม่ได้ว่างไปแบกให้ทุกคนได้ แต่ว่ารับรองว่ามีคนอื่นที่ พร้อมจะช่วย แต่ก่อนอื่น ถ้าคุณจะให้เขาแบก อย่างน้อยคุณต้องรู้ ว่าคุณจะต้องทำอะไร แล้วก็คุณจะต้องเตรียมตัวไปประมาณไหนอะไรประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เอ้ยแบกหน่อยฉันเอาตัวเข้าไปยังไงก็ได้แล้วฉันก็จะไปให้คุณแบกอะไรเงี้ย บอกเลยว่าแบบนั้นน่ะไม่ได้ ไม่มีทางผ่านแน่นอนนะสำหรับ Crash Battle โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นวิดีโอที่ผมอัดไว้ ซึ่งมันเป็นของผมเองนี่แหละ ผมอัพไว้ใน YouTube แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย ก็เลยจะเอามาทำคลิปนี้แหละ ก่อนอื่นเราจัดปาร์ตี้ก่อน อย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่า มันมีบอส3ตัวนะครับ ในอีเวนต์นี้ก็คือรูทเลโนแล้วก็เอเลนานะครับ ซึ่ง เลโนแพ้น้ำแข็งรูทแพ้ลม เอเลนาแพ้ไฟเนาะแต่ว่า fight เนี้ยใน co-op จริงๆอ่ะ มันไม่ได้ใช้ธาตุขนาดนั้นละมันเพราะว่า fight มันเขียนมาไม่ค่อยดีครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาเขียน fight มาไม่ค่อยดีจริงๆทำให้มีช่องโหว่ของ fight และทำให้ fight เนี้ยง่ายลงแบบเยอะมากนะครับ ทุกคนอาจจะผ่านได้ด้วยวิธีของผมเลย แต่ว่าคุณอาจจะต้องเตรียมตัวนิดนึง โอเค ก่อนอื่นเลย ทีมที่ผมใช้เป็น 2 DPS นะ 1 Support ซึ่ง โอเค DPS ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ เซฟิรอสตีหมู่ คือมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง รุนแรงขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่า ต้องมีสักคนหนึ่งอ่ะ ที่ ทำสิ่งนี้ได้ ก็คือจะต้องมีคนที่มีตีหมู่ ไร้ธาตุ สักคนหนึ่งหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุลม คือคุณจะห้ามใช้ธาตุลมใน fight นี้ อย่างน้อยอย่างก็ตอนที่รูทกลางหลอดเดี๋ยวผมจะให้ดูเอาล่ะ คุณจะต้องมีอาวุธตีหมู่ ซึ่งใครที่ไม่ได้กดดาบเซฟิรอสมาก็เสียใจด้วยตอนครึ่งปีนะ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆส่วน แล้วคุณก็จะต้องมี healer ที่ heal หนักๆหนึ่งคน ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนหรือ คุณก็ต้องให้เพื่อนเตรียมตัวเป็น healer ที่สามารถแก้ debuff ได้ด้วยมาหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีคนที่มี DPS หนึ่งคนที่มีตีหมู่แบบผม แล้วก็ถ้าจะให้ดีมีสองคน แต่คนหนึ่งอ่ะทำหน้าที่เป็นคน debuff physical attack กับ magic attack ซึ่งของผมอ่ะ ผมเป็นคนทำหน้าที่นั้นทั้งทำ DPS และอันนี้เลย <coughs> ส่วนพี่คนหนึ่งอ่ะเขาทำหน้าที่เป็นคนตีหมู่อเหมือนกัน แต่ว่าเขาทำหน้าที่เป็นคนแจก bio ส่วนผมอะทำหน้าที่เป็นคน ติด DP ติด debuff ให้ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้กด เซฟิลอสดาบนี้มาอย่างน้อยคุณต้องกดแบเลตตู้นี้เพื่อเอามาช่วยอีกคนหนึ่งที่เขาจะมาทำ debuff คุณเพราะว่าแบเลตอ่ะมันเป็น damage สายฟ้าแล้วก็ สายฟ้าแล้วก็ไม่ชนะธาตุใครเลยใช่ไหมแล้วก็ลด P attack all แล้วก็ M attack all ใช่ไหมถ้าคุณไม่มีซีฟิลอสนี้อย่างน้อยคุณจะต้องมีแบเลตอันนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ส่วนlimit break ถ้ามีบาฮาก็ดี ถ้าไม่มีบาฮาก็ ใช้อะไรก็ได้ที่แรงที่สุดเท่าที่คุณจะมีและคาดหวังว่าอีกคนหนึ่งอาจจะแบกให้คุณได้ โอเค fight จริงๆอ่ะมันไม่ได้จบใน7นาทีหรอกแต่ว่าเออถ้าเกิดคุณเล่นแบบเบาลงหน่อย มันก็อาจจะได้มากกว่านั้นเรามาดูของผมกัน เค ผมจะใช้เพลงนี้แหละไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้คือวิดีโอที่ผมอัดไว้เอง frame rate มันอาจจะ ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเริ่มมาเลยเนี่ย เอเลนาเนี่ยจะปาระเบิดใส่เราเลย คุณหยุดผมจะ pause ให้ดู นี่ เอเลนาจะปาระเบิดอันนี้มาเลยนะ วงนี้เร็วมากนะครับ ถ้าคุณตั้งอ่ะ คุณห้ามเล่น auto เด็ดขาด ถ้าคุณเล่น auto คุณจะเล่น auto คุณไม่ต้องเล่น อันนี้ผมพูดเลย มันไม่สามารถที่จะผ่านด่านนี้ได้ด้วยการเล่น auto เปิดคุณต้องเล่น manual เท่านั้นนะ ใน cast solo นี่บังคับ manual เลย แต่ว่า co-op มันยังบังคับ auto ได้เผื่อคนหลุดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณอย่า โอเค อ่ะก่อนที่จะไปเริ่ม fight ลืมไป stat ที่ต้องการนะครับ เลือด 9,500 defense physic 125 ขึ้นไปนะครับ อ่ะ เท่านี้นะ เลือด 9,500 defense physic 125 นะครับ damage ตัวเลขของค่า attack ซึ่งใน fight นี้ควรจะใช้ Magic Attack ต้องมีประมาณ 3,500 ขึ้นไป ถึงจะพอไหวนะ ใครทำสามอย่างนี้ไม่ได้กลับบ้านก่อนเลยนะ คือเลือด 9,500 Defense 125 แล้วก็ Attack 3,500 ถึง 4,000 เออ แล้วก็คือคุณต้องมีอันนี้ก่อนพื้นฐาน ยังไม่รวมถึงเรื่องตีอหรือใดๆก็ตามที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ คุณต้องมีเท่านี้ก่อน ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถ survive fight นี้ได้นะ โอเค เปิดมาเอเลน่าจะปาระเบิดใส่เราก่อนเลยครับ เบาๆ แต่ว่ามันเร็วมาก คุณจะต้องกดสลับ stance ตรงนี้ให้ทันนะ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ เร็วมากนะ และ เออมันเร็วมาก damage ไม่แรงเท่าไหร่หรอก ปุ้งเข้ามานี่ ประมาณ 3,500 อันนี้คือ defense ประมาณ 120 เนี่ย โดน 3,500 นี่ ดูตัวเลข เมื่อกี้แอริสโดน 2,700 คือแอริส defense 150 ส่วนเซฟิรอสทั้งสองคนเนี่ย defense 125 โดยประมาณ 120 125 โดยประมาณ แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้น พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย คุณต้องเชื่อใจใน healer มาก ๆ เลยนะ หน้าที่ของคุณน่ะ ถ้าคุณเป็น debuffer คุณจะต้อง debuff พวกนี้ลงมาเพราะว่าอีกสองตัวมันจะหมุนท่าต่อทันทีเลย เห็นไหมว่า damage ที่ผมโดนไป3,000อ่ะ มันหายไปแล้วนะ healer heal เต็มแล้วนะ healer คุณจะต้องทำงานนี้ได้นะครับ ไม่งั้นคุณจะโดนต่อนะ ส่วนคนที่ทำหน้าที่เป็น debuffer จะต้องลด physical attack และ magic attack ของหมู่ลงไปนะครับ ถึงแม้ว่ามันตัวรูทมันจะไม่โดน แต่ว่าเอเลนากับเรโนมันโดนนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณไม่มีหมู่ ตอนนี้คุณต้องลดเรโน เพราะว่ารูทมันลดไม่ได้ และคนที่ตีก็คือเรโน คุณต้องลดเรโน ลด physical attack ของเรโนไปครับ เพราะว่าเรโนเนี่ยมันจะแก้ debuff ทุกครั้งที่จะใช้ท่าด้วยนะ แล้วอย่าลืมตั้ง defense ก่อนด้วยนะโดนเข้าไปช็อตนี้เนี่ยจะรอดได้นะครับ ถ้าคุณตั้ง defense จะรอดได้นะครับ เห็นไหมว่าผมเนี่ย defense 120เนี่ยโดนไปคนละประมาณ5,000 5,000 กว่าๆอันนี้โดน3,000 กว่าๆเพราะว่า defense 150นะ เห็นป่ะ เราต้องลด อันเนี้ยผมอะลดไว้2บ้างลด3บ้างเลยเดี๋ยวโดนเบา แต่จริงๆอะถ้าคุณ defense ประมาณนี้ HP ประมาณนี้ลดแค่2ลด physical attack แค่2บ้างอะมันก็เอาอยู่แล้วนะ แต่ว่า healer อาจจะต้องทำงานหนักขึ้น โอเค แล้วพอจบอันนี้ต่อเนี่ย เห็นไหม healer เขา heal ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เราก็อันนี้เราก็ทำหน้าที่เราก็เตรียมทำ damage ต่อได้เลย จากนั้นเนี่ย มันจะตีอีก คราวนี้จะเป็น single attack ใส่คนที่เลือดน้อยที่สุดนะ คนที่เลือดน้อยที่สุดจะโดน ผมคิดว่าเป็นคนเลือดน้อยสุดนะ เออมีคนบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ physical defense น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งมันเข้า criteria สองอย่าง คือพี่เขาอะ defense 120ผม defense 125แล้วเลือดเขาน้อยกว่าผมด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นอันไหนกันแน่ แต่ว่า เห็นไหมว่าเรโนอ่ะมันลบนี่ออกไปเห็นปะมันลบอันนี้ออกไป ซึ่งถ้าคุณไม่มีลด physical attack หมู่อ่ะเอเลนคุณจะไม่สามารถลดทันได้ของเอเลนามันติดอยู่ แต่ว่าของเรโนอ่ะมันหายไป ถ้าคุณไม่แก้ใส่ debuff ลงมาอีกทีนึงอ่ะ คุณอาจจะตายได้นะครับ เพราะว่ามันตีมาสองครั้งแรงมาก คนที่ทำหน้าที่ debuffer ตรงเนี้ยคุณจะต้องลดให้ได้ อย่างน้อยก็ ให้ได้อย่างนี้นะ แล้วก็ให้จำไว้ว่าถึงแม้ว่า Single Target นะครับถึงแม้ว่า Single Target นะครับ เล็งคนนี้คนเดียว แต่ทุกคนจะต้องตั้ง Defense Stance นะครับ เพราะเรื่องนี้พิสูจน์มาแล้วใน Cast Battle ก่อนๆนะ ว่าแบบถ้าคุณไม่ตั้ง Defense ทั้ง 3 คนอ่ะ มันจะโดนแรงขึ้นแล้วก็จะตายด้วย เออ เออ เห็นไหมจะโดน Single Target Physical Damage นะครับ สองครั้งนะ เออ ถ้าคุณมี healer แล้วก็ debuff ได้ดีพออ่ะ คุณจะรอดนะครับ นี่แบบนี้ รอดเห็นไหม นี่จาก HP เต็มๆ ก็เหลือแค่1,000นะ แล้วก็ผมเป็น debuffer ผมต้องลดต่อ อันเนี้ย physical defense อของ อันนี้เป็นท่าใหญ่ของรูทนะครับ เติร์กบัตรลัดเป็นท่ารวม แต่ว่าเราสามารถเบรกได้ด้วยการพาเอาซีจิล กากบาทไปนะ อาจจะเป็น physical หรือเป็น magic ก็ได้ไม่เป็นไร ใช้ได้หมดขอให้เป็นกากบาท ซึ่งทุกคนต้องมีนะครับ มันไม่งั้นมันจะเบรกไม่ทัน ให้คิดง่าย ๆ ว่ารับผิดชอบ ตัวตรงหน้าของตัวเองก็ได้ อย่างสมมติตัวตรงหน้าของตัวเอง ก็คือหนึ่งครั้งมันจะเบรกสามใช่ไหมถ้าเรากดสองครั้งให้ของตัวตรงหน้าตัวเอง แล้วถ้าเรายังเหลือเราค่อยไปเบรกให้คนอื่น รับผิดชอบตัวของตัวเองก่อน เออ เพราะว่าไอตัวนี้อันนี้พอดีที่ชาร์จแบตมันไปโดน เออ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตีของตัวเองให้ออกไปก่อนอ่ะ เดี๋ยวเราไปตีซ้อนกับเพื่อนแล้วมันจะเสีย turn ไปฟรีๆนะ เพราะนั้นพยายามรับผิดชอบของตัวเองก่อน รับผิดชอบของตัวเองก่อน เออ อย่างผมเนี่ยก็รับผิดชอบตัวตรงหน้าของตัวเองก่อนเลย แล้วก็โอเคค่อยไปช่วยเพื่อน เออแบบนี้ เออ อุ้ยเพลงหาย เออ นั่นแหละ แล้วค่อยไปช่วยเพื่อนนะครับเพราะ interrupt ได้อะมันก็ไม่มีอะไรแหละ เออ หลังจากนั้นอ่ะพอเรา interrupt ได้เนี่ย healer จะทำหน้าที่ heal ขึ้นมาเลยครับ นี่ heal ขึ้นมาเลย ใครเราทำ damage คนที่มี damage ใครที่เอาน้ำแข็งมาก็ตีให้เรโนนะครับ fight เนี้ย เรโนจะต้องตายก่อนนี่เห็นไหม พอเรโนอ่ะ จะใช้ท่ามันจะล้าง debuff ตัวเองก่อนเลยเห็นปะนี่คุณสังเกตดูนะ นี่ตรงนี้ ย้อนกลับไป นี่ ตรงนี้นะ ตรงนี้เรามี debuff อยู่เห็นไหม นี่ physical attack ลด3บ้างนะ เดี๋ยวพอมันเป๊ะปุ๊บ มันล้าง debuff เลย เห็นไหมถ้าคุณไม่มีลดอเนี่ย คุณจะตายอีกรอบนะครับ ท่านี้แรงมาก อันนี้คือจุดชี้เป็นชี้ตายของทีมนะ เพราะว่าท่านี้เป็นท่าใหญ่ท่าหมู่ที่แรงมากๆ ถ้าคุณ debuff ไม่ทันนะ คุณก็ตาย เพราะตอนที่ผมเล่นน่ะ ผมไม่รู้ว่าเรโนอ่ะ มันรีมูฟถ้า debuff ของตัวเองนะครับ ผมก็ตายไปสองรอบตรงนี้นะ อันนี้คือ นี่คือเห็นไหม debuff เท่านี้นะครับ โดนกันขนาดนี้นะ คือถ้าเกิดตอนที่ผมลืมไม่ได้ debuff อะตายเลยไม่รอดตรงนี้นะครับ ไม่รอดต้อง debuff ให้ทันนะครับ ต้องรู้ว่ามันจะล้าง debuff ให้ตัวเองนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนกลับมานะ จากนั้นก็ โอเค ตรงนี้แหละจุดสำคัญจุดที่ไฟเขาเขียนมาไม่ดี คือตรงนี้รูทอาจจะใช้ท่า taunt นะครับ ดูดการโจมตีทั้งหมดไปใส่ตัวเอง แล้วก็ตั้ง stance ลมขึ้นมานะครับ แบบนี้ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไปเบรกมันอะ เรโนจะโหดเลย เรโนจะโกรธขึ้นมาเลย แล้วก็จะฟาดเรารัวยับยับเลย แต่ว่าไฟอะมันเขียนมาไม่ดีตรงที่ว่า เขาว่าคิดว่าทุกคนอะพอเห็น stance ล้มเสร็จแล้วอะ ทุกคนอะจะช่วยกันแบบว่า ไปเบรกอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราใช้ช่องโหว่ของกฎหมายนะครับ เราไม่เบรกนะ ห้ามตีลมเด็ดขาดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเอา damage ลมไปเลยก็ได้นะ ห้ามตีลมเด็ดขาดตีไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ารูทอะมันจะบล็อกตรงนี้นะครับ แต่ว่า ตัวอื่นมันโดนไงครับ เห็นไหม เนี่ยรีโนมันโดนเยอะมากนะครับ มันโดน bio ด้วย ที่ผมบอกว่ามีคนคอยแจก bio คนหนึ่งอะการที่เราแจก bio ไปเนี่ยเรโนโดนทีละ17,000คือถ้ามี bio ติดอยู่นะ รับรองสบาย แล้วก็เราสังเกตดูนะครับว่าเราติด defense ตรงนี้เยอะมากใน stance นี้นะ คือเราโดนลด defense เยอะมาก แต่ว่า damage เบามากนะครับ แอริสตรงนี้ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลยทำหน้าที่ heal อย่างเดียว คนเป็นคน heal ก็คือรอ heal เลย แล้วก็แก้ defense down ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้จริงๆไม่ต้องแก้หรอก เพราะว่ามันโดนลดไปเรื่อยๆ มันก็ลดของเราไปเรื่อยๆ คือเราก็จะ panic ว่าแบบ ถ้าเราเบรก Aegis ของรูทก่อนที่เรโนจะตายนะครับ เรโนจะมาฟาดเราด้วยการที่เราติด defense down เยอะๆแบบนี้นะ เห็นไหม ใครที่ใส่ summon มาหรือมี limit break อะไรก็อย่าเพิ่งรีบใช้นะครับ รอเพื่อนก่อน อย่างเห็นไหมพี่เขาเต็มก่อนผมเขาก็ไม่ได้ใช้เห็นไหม เขาก็รอให้ผมเต็มก่อนใช้ AOE ลงไปเนี่ยเรโนตายแล้วเพราะว่าโดน AOE จากช่องโหว่ของระบบใช่ไหม พอเรโนตายเนี่ยก็ สบายเรา เรโนตายเนี่ยมันจะประมาณเดียวกับที่รูทเอกิสเบรกพอดีนะครับ พอเอกิสเบรกอะ รูทอะมันรูทมันจะเริ่ม stun ครับนี่ครับเห็นไหมรูทมันจะ stun พอรูทมัน stun ปุ๊บให้เราใช้เมกเราใช้ limit break เลยนี่ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่รูทจะโดน damage แรงนะครับ เราก็รีบใช้เลย นี่เห็นไหมรูทโดนแรงมากรูทโดนแรงกว่าคนอื่นเลยเห็นไหมโดนแรงกว่าเอเลนาเพราะว่าตัวเองติดลด defense เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมแล้วรูทก็จะถึงคราวอวสานตรงนี้นะครับ fight นี้ก็เลยง่ายเพราะว่าเขาเขียนอันนั้นมาไม่ดีเลยครับ ถ้าเกิดเรา ดันทุลังไปเบรกหรือจริงๆเขาตั้งใจก็ไม่รู้นะ เห็นไหมพอรูทตายปุ๊บเอเลนาจะใช้ เติมเลือดมานะครับ เมื่อกี้190,000แปลว่าเลือดนางประมาณ750,000 <laughs> เยอะอยู่นะ700,000มั้งประมาณเนี้ย นั่นแหละแต่ว่า พอนางเหลือคนเดียวนางก็จะแบบลด defense ใส่ตัวเองแล้วก็เตรียมนี่ตรงนี้ผมสารภาพเลยว่าผม ไม่เห็นเกจมั้งเหมือนเมื่อกี้มันเห็นมันมีเกจขึ้นมาใช่ไหม นี่มันมีเกจเห็นไหมเขียนแวบๆเห็นไหมเขียนเนี่ยเกจเนี่ยเร็วมากนะแล้วคือเกมเนี้ยมันชอบซูมหน้าตัวละครเราแบบนี้พอมันซูมปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเกจซึ่งจริงๆมันมีเวลาให้เห็นอยู่นะแต่ผมไม่ได้รับรู้เลยว่ามันมีเกจอยู่ตรงนั้นเพื่อน defense ไปหมดแล้วเห็นไหมผมยังปรับนี่อยู่เลยโชคดีที่ผมเลือดเยอะนะ ผมใส่เลือดมา 1,200 10,300นะแล้วผมก็โดนไปเต็มๆเลยที่ผมไม่ตั้ง stance defense ดู damage ที่ผมโดนนะ damage ที่ผมโดนเนี่ยรับไปเต็มๆโดยที่ผมไม่ตั้ง defense stance ผมโดนแรงกว่าเขาเลยเห็นไหม 9,521 คือคนอื่นเนี่ยเขา อันนี้ defense เท่ากันนะ120น้อยกว่าผมด้วยแต่เขาตั้ง defense stance เห็นป่ะเขาโดนเบาผมเยอะเลยอันนี้ defense 150ตั้ง defense stance ก็โดนเบาลงและสังเกตดูว่ามันลด physical attack เราสุดจองี้ใครเอา physical attack ไปตีอ่ะบอกเลยว่าตีไม่เข้านะครับ fight เนี้ยมันต้องใช้ magic attack จริงๆนี่แล้วพอดีโชคดีด้วยที่เพื่อนอ่ะใช้ คาถาของแอริสที่เพิ่ม defense ให้มาแล้วนะครับไม่งั้นผมก็ตายเหมือนกันนะ นี่คือหน้าที่ของ healer นะครับ ไม่ต้องทำ damage เยอะอะไรคอย heal อย่างเดียว <coughs> คือเก็บ ATB ไว้ heal เลย อันนี้มันไม่ต้องแก้เพราะว่าเราใช้ magic กันหมดอยู่แล้วนะอันนี้ผมก็ panic เว้ยผมโดน <laughs> damage เสร็จปุ๊บ <coughs> ผมก็แบบตอนแรกผมไม่ได้ใช้ลด attack มาเลยเห็นปะพอผมโดนระเบิดไปตุ้ม 9,500 ปุ๊บผมไปช็อกผมปาระเบิด ผมลด attack มันเลยซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้จำเป็นแล้วล่ะ <laughs> แต่ผม panic ผมยอมรับเลยผมตกใจมากอันนี้ก็คือ เอเลนาก็จะใช้มาอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เราต้องเชื่อมั่นว่า healer จะแบบ heal ให้เราได้แล้วก็อันเนี้ยเราพอเราเห็นมันจะออกท่ายังไงเราก็ต้อง debuff มันนะถ้าเราเป็น debuffer เราต้องทำให้ได้นะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะแรงนะ อันนี้เห็นไหมขนาดเมื่อกี้เลือดผมน่าจะผมยังเหลือ500กว่าอยู่เลยผมยังแบบโอ้โดนอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าโอเค มันก็จะจบตรงนี้นะครับพอตรงนี้ปุ๊บเอเลน่ามันจะเตรียมใช้ท่าใหญ่อีกท่าหนึ่งการที่มันลด defense ตัวเองอ่ะแปลว่ามันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจบตรงนี้แล้วก็เลยเราก็เลยไม่ได้เห็นอะไรต่อไปตรงนั้นนะครับ เนี่ยแหละ อันนี้คือ fight ของ <coughs> Clan Battle อย่างที่ผมบอกก็คือ เราจะต้องมี AOE นะอันนี้สำคัญถ้าเกิด <coughs> ใครไม่มีเซฟิรอสอ่ะแล้วอยากผ่านอ่ะคุณต้องกดแบเรต อย่างน้อยคุณต้องกดแบเรตดาวเยอะๆด้วยนะถ้าดาวน้อยๆก็เบาอีก เพราะว่าไม่มีอะไรไป <coughs> เสริมให้มันแรงใช่ไหม ตัวที่มี AOE แรงๆอ่ะมันก็พอจะมีอยู่แต่ว่ามันไม่ดีเท่าเซฟิรอสที่เซฟิรอสมันได้ใครที่มีเซฟิรอส10 ดาวมัน900กว่าเปอร์เซ็นต์ 900%ใช่ไหมมันแรงมากอยู่นะ AOE แรงมากอันนี้ของพี่เขา6ดาวของผมมา10ดาวแต่ว่า damage ก็ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นักเราไม่ได้แคร์เท่าไหร่นัก คือถ้าเกิดคุณจะทำให้ได้คุณต้องเห็นไหมว่า fight มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่คุณต้องเตรียมตัวเองให้ได้ประมาณหนึ่งสำหรับ battle นี้นะครับมันยากอยู่มันยากอยู่ ถึงแม้ว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นแค่ co-op ที่ ง่ายอันดับต้นๆที่ผ่านมาแล้วนะเพราะว่ามันเขียนตอนที่ root taunt มาไม่ดีจริงๆถ้ามันเขียนตอนที่ root taunt มาดีกว่านี้นะแล้วคือมันออกท่าอะไรนานๆตอนที่แช่ไว้ตอนไม่เบรกเกตลมนะ มันจะยากขึ้นมาเลยแต่พอดีว่ามันไม่มีไง พอมันไม่มีก็เลยแบบว่าอ้าวจบเลยอย่างเงี้ย แบบนั้นแหละ ทุกคนก็ ใครที่อยากจะเล่นแคสก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยว <laughs> ส่วน ใครที่อยู่ในกลุ่มถ้าคิดว่าตัวเองพร้อมดูคลิปแล้วคิดว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันไหวไม่เอาแบบแบกนะไม่เอาแบบแบกนะแบบมาช่วยกันสู้นะลองเรียก ในกลุ่มไลน์ดูว่า <coughs> ว่างไหมช่วยหน่อย มีพี่เคมิเนมใช่ไหมแล้วก็แอลิซังใช่ไหมก็อยู่ในนั้นใช่ไหม แอลิซังเนี่ยเป็น super sub เขาเล่น sup อยู่แล้วมาเสมอ ก็ให้เขาไปให้เขาเล่น sup ให้แล้วคุณก็ทำเป็นตัว debuffer ก็ได้ พี่เคนน่ะเขาก็จะเป็นตัวแจก damage กับตัวแจก bio ให้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ ทำได้ใครไหวก็เอาเลย เราอะพร้อมช่วยอยู่แล้วถ้าคุณพร้อมแต่ถ้าคุณจะมาให้แบกอะ มันไม่ไหวนะ ประมาณนี้เอาละทุกคนก็ ถ้าใครคิดว่าอยากได้ก็สู้ๆทุกคนแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย